برو.
อืม
آدری.
چجوری نخ ببندم؟
نخ ببندیم کجاش نخ؟
ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะ ทุกคนไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหน ไม่ได้ออกไปเลาะที่ตลาดไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าอากาศข้างนอกก็คือหนาวเย็นมากเบลก็ไม่พาออกเด็กๆออกไปไหนก็เลยอยู่บ้านวนไปนะทุกคน วันนี้พ่อบ้านก็อยู่บ้านด้วยกัน นางก็มาช่วยเบลเก็บของเก็บที่นอนเก็บห้องลูกเก็บของเล่นลูกเนาะทุกคนก็คือเด็ก น้องอดินก็คือกับอนา ของเล่นนั่นก็คือกระจัดกระจายเต็มห้องบอกให้เก็บก็แล้วน้องอนาพอน้องอดินเก็บน้องอนาก็ไปรื้อเหมือนเดิมวันนี้พ่อบ้านก็เลยมาช่วยเก็บห้องเก็บของเนาะอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรก็รังสรรค์เมนูกับข้าวอาหารเที่ยงอาหารเย็นเนาะก็ถามพ่อบ้านว่าวันนี้อยากกินอะไรวันนี้เช้าเที่ยงอยากกินอะไรนางก็บอกอยากกินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ทุกคนกินอะไรก็ได้นี่มันคืออะไรอะไรก็ได้นี่เบลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาถามจะกินข้าวกับอะไรอะไรก็ได้ทำเลยกินได้หมดมันคืออะไรอะไรก็ได้เนี่ยมันเบลไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไรพอเราถามว่าอยากกินอะไรก็อะไรก็ได้อะไรก็ได้นี่กินบ่จ้ำแจ่วปลาแดกกับข้าวเหนียวน่ะกินได้บ่เนี่ยถ้าถามเบลว่าอะไรก็ได้ลวกผักตำแจ่วล่ะจ้ะกินบ่ค่ะบ่จ้ะกินบ่เป็นก็อะไรก็ได้ของเขาก็คืออะไรก็ได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรในใจเบลเนี่ยโอ้ยตำแจ่วลวกผักปิ้งปลานี่ก็สิแซ่บเนาะตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่กินได้ไหมไม่ได้ทุกคนผัวกินไม่ได้ก็ต้องเป็นอาหารอิหร่านอยู่ดีนึกอะไรไม่ออกก็แกงไก่ไว้ก่อนนะทุกคนไม่แกงไก่ก็แกงถั่วก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละเบลไม่รู้จะทำอะไรให้พ่อบ้านกับลูกๆกินเนาะก็ไม่ไก่บ้างก็แกงถั่วบ้างเนาะแกงไก่ให้พ่อบ้านวันนี้กินกับข้าวร้อนๆน่าจะโอเคอยู่นะมีสลัดสักจานเนาะคงจะเลิศอยู่แหละนางก็แบบกินง่ายอยู่ง่ายพ่อบ้านนางก็ไม่เรื่องมากหรอกเหมือนนางที่บอกเบลว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้กินได้หมดนะเบลก็แกงไก่ไปเลยจ้ากินไปบำรุงปีกเผื่อพ่อบ้านจะบินตามไปหาเบลที่เมืองไทยนะทุกคน เบลก็ว่าอยากจะกินแบบเบลเห็นปลามันแช่ช่องฟิตอยู่ด้านบนมันมีปลาอยู่ใช่ไหมล่ะ2ถุงเนาะเบลก็ว่าเดี๋ยวจะต้มยำแบบต้มยำน้ำใสใส่ปลานะทุกคนมันก็น่าจะอร่อยดีนะเบลนานๆแล้วไม่ได้กินแบบอาหารไทยเบลก็อยากลองชิมดูว่ามันจะลำไส้เราจะโอเคไหมกระเพาะเราจะโอเคหรือเปล่าเบลจะต้มยำปลาแบบน้ำใสไม่ใส่พริกนะถ้าบ้านเบลภาษาอีสานเขาก็จะเรียกต้มปลามันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราแบบว่า เรามีปลามาใช่ไหมที่สมัยก่อนคุณตาเบลเขาก็จะชอบไป เขาเรียกอะไรหาปลาตกปลาอย่างเงี้ยก็จะได้ปลามาก็จะเอามาแกงเหมือนเขาเรียกต้มปลาใช่ไหมพอทำต้มปลานั้นใส่มะเขือเทศใส่ ขิงข่าตะไคร้อะไรใบมะกรูดอะไรใส่เข้าไปใช่ไหมแบบ ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสใส่เกลืออะไรก็ว่าไปเนาะใส่เรียบร้อยเราแกงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็จะมีแบบคุณยายวิวจะทำแบบนี้ตลอดน้ำจิ้มที่มันแบบใส่พริกป่นใส่น้ำปลาใส่น้ำมะนาวแล้วก็เอาน้ำซุปอะแกงปลานั่นแหละเทราดเข้าไปทุกคนจิ้มกับข้าวเหนียวก็คืออุ๊ยเลิศมากแต่ว่าเบลก็กินเผ็ดไม่ได้ก็เลยกินแต่แบบแกงปลาที่มันแบบเป็นน้ำซุปใสๆแค่นั้นแต่มันก็เลิศอยู่นะทุกคนใกล้จะได้กลับไทยแล้วนะทุกคนใกล้จะได้จัดกระเป๋าเตรียมแบบเช็คของให้มันเรียบร้อยแล้วก็จัดของลงกระเป๋าแล้วก็ไปสนามบินแล้วใกล้วันแล้วทุกคนใกล้แล้วใจเบลนี่เต้นรัวเลยว่านึกภาพไม่ออกว่าเราจะไปกับลูก3คนน่ะเป็นยังไง ลูก2แล้วก็เบลอีก1คนใช่ไหมก็เป็น3คนแล้วไปกันยังไงเพราะทุกทีก็ตั้งแต่แต่งงานกับพ่อบ้านนะก็คือไปไหนมาไหนด้วยกัน2คนแต่ก่อนไปไหนมาไหนตัวคนเดียวใช่ไหมมาเจอพ่อบ้านก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน2คนพอมีลูกเราก็ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเบลไม่เคยห่างพ่อบ้านเลยตั้งแต่มีลูกพอมีลูก2คนเวลาเราออกไปข้างนอกเนาะก็จะพ่อบ้านอุ้มคนหนึ่งเบลก็อุ้มคนหนึ่งก็ช่วยๆกันดูแลเนาะคราวนี้ก็คือจะกลับไทยก็คือจะฉายเดี่ยวไปเลยไปกับลูก2คนจะดูแลก็เป็นยังไงก็นึกภาพไม่ออกแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้แหละทุกคนเพราะว่าเราอยากไปรู้ไหมทุกคนรู้ไหมทำไมพ่อบ้านถึงไม่ไปด้วยอยากรู้ใช่ไหมเบลก็คิดว่าหลายคนคงจะอยากรู้แหละว่าทำไมพ่อบ้านถึงไม่ไปเมืองไทยด้วยกันไม่ใช่ว่าติดงานไม่ใช่ว่าติดแบบว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรนะทุกคนไอ้เรื่องเงินน่ะมันแน่นอนมันก็แบบถ้าเราใช้จ่ายตรงนี้ไปมันก็หักลบตรงนู้นตรงนี้มามันก็ใช่มันก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่แบบว่าถึงขนาดนั้นหรอกเราก็มีแบบว่า support ตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมล่ะคือพ่อบ้านน่ะนางมีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นทหารทุกคนเพราะว่านางไม่ได้เป็นทหารที่แบบว่า มันเป็นทหารที่แบบจบหลักสูตร2ปีเหมือนเกณฑ์ทหารจบหลักสูตร2ปีเลยพ่อบ้านก็คือหนีทหารไม่ได้ไปเป็นทหารจ่ายเงินใต้โต๊ะก็เลยออกนอกประเทศยากหน่อยทุกคน คือตอนอยากจะบอกเลยนะการเป็นทหารที่ประเทศอิหร่านนะถ้าเราถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้ารับเกณฑ์ทหารใช่ไหมเราก็ต้องไปเป็นเลยนะเขาที่นี่เขาไม่มีจับใบดำใบแดงเหมือนบ้านเรานะทุกคนก็ไปเป็นเขามีกำหนดให้2ปีมีเงินเดือนให้เหมือนบ้านเราเลยแต่ว่าเราก็จะมีแบบว่าไปเกณฑ์ที่แบบใกล้ๆบ้านบ้างไปไกลบ้างถ้าเป็นแบบไปรบหรือว่าไปอยู่แถวชายแดนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นคนที่แบบ สมัครใจไปจริงๆแล้วก็เขียนลงนามถ้าแบบไม่ได้กลับมาแบบนู้นแบบนี้มันก็จะมีคนที่แบบว่าเขากล้าหาญเขาอยากไปจริงๆมันก็จะมีเงินเดือนให้อะไรแบบนี้ให้มันก็จะมีเหมือนบ้านเราเลยนะการเกณฑ์ทหารที่นี่นะน้องอดินนะถ้าแบบว่า โตขึ้นถึงเข้ารับเลือกทหารน่ะก็ต้องไปเป็นทหารเหมือนกันนะเพราะว่าน้องอดินเกิดที่นี่แต่ว่าถ้าถือสองสัญชาติถ้าถึงสองสัญชาติมีทั้งไทยทั้งอิหร่านนะที่สถานทูตเขาเคยบอกเบลว่าถ้าเป็นของไทยนะถ้าเราย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้านเราต้องไป คุยกับอะไรเจ้าหน้าที่ที่เขารับเกณฑ์ทหารว่าเราเป็นที่ประเทศอิหร่านแล้วนะเราอยู่อาศัยอยู่ที่ประเทศอิหร่านเราไม่สามารถที่จะไปเป็นที่เมืองไทยได้อะไรเงี้ยก็ต้องไปคุยกับเขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าให้ไปคุยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงหรือเปล่านะอันนี้เบลไม่รู้ detail ว่าเขาคุยแล้วมันจะแบบไหนอันนี้ไม่รู้ detail ต้องรอให้น้องอดินโตก่อนว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน เพราะว่าน่ะนางมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเป็นทหารนี่แหละเพราะว่านางไม่ได้ไปเป็นทหาร คือตอนที่นางเป็นวัยรุ่นก็มีช่วงที่ไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมเขาก็ได้รับเลือกก็ไปนะทุกคนไปอยู่2 เดือนเขาก็ให้ไปที่จังหวัดอะไรไม่รู้ที่มันมีหิมะเยอะๆแล้วไปช่วงหน้าหนาวนางก็บอกว่าหนาวมากหนาวแบบอู้ใจจะขาดแล้วให้เขายืนให้เขาให้ยืนเฝ้ายามแบบนั้นแบบนี้นางก็ไม่ชอบ พ่อบ้านนางเป็นลูกคุณหนูทุกคนนางเป็นลูกคุณหนูเมื่อก่อนแม่ย่ากับสามีก็ยังไม่ได้หย่ากันใช่ไหมเขาก็เป็นคนแบบพ่อเขาเป็นคนมีตังค์พ่อเขาเป็นคนผมเป็นคนมีตังค์อะมีร้านคงร้านค้ามีบ้านให้คนเช่าแบบหลายๆหลังแล้วพ่อเขาเป็นคนรวยเนาะเป็นคนมีตังค์มีฐานะเลยแหละเขาพ่อเขาก็คือจ่ายเงิน ซื้อบัตรทหารมาเลยนะสมัยนั้นมันทำได้10-20 ปีนะมันทำได้นะทุกคนเขาก็คือจ่ายเงินมาแล้วก็ได้บัตรทหารมาพ่อบ้านก็เห็นตัวอย่างพ่อว่า พ่อก็จ่ายเงินทำไมฉันถึงจะจ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยก็หนีทหารมาอยู่ 3-4 รอบเขาก็มาตามที่บ้านก็กลับไปพอกลับไปแล้วก็หนีกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ไปนะทุกคนคือเบลไปอยู่บ้านแม่ย่าแม่ย่าก็จะมีอัลบั้มรูปเยอะๆใช่ไหมเบลก็เห็นว่าพ่อบ้านนะถ่ายรูปไปนะทุกคนไปถ่ายรูปเฉยๆไปถ่ายรูปกับเหมือนมันเขาเรียกอะไรผู้พันหรือเปล่าที่เป็นแบบนายใหญ่อะที่ก็ไปถ่ายรูปใส่ชุดเป็นทหารสีเขียวเลยใส่ชุดแบบหนาๆเนาะสีเขียวก็ไปถ่ายรูปน่ะไปเบลก็ว่าทำไมได้ถ่ายรูปได้อะไรเดี๋ยวไปฝึกกับเขาไหมนางก็บอกว่าไปอยู่2 เดือนก็ไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็กลับมา ผัวก็คือ ผัวเบลก็คือใจไม่เอาเรื่องนี้เลยเรื่องแบบว่าไปฝึกไปอะไรนางก็แบบลูกคุณหนูเนาะก็เลยไม่ได้มีบัตรทหารตั้งแต่แรกก็ไม่ได้เป็นทหารตั้งแต่แรกก็เลยจ่ายเงินใต้โต๊ะซื้อบัตรเอาเพราะว่านางหนีทหารมาบ้านบ่อยนะทุกคนมาอยู่กับแม่ย่านั่นแหละมาหนีทหารมาบ้านบ่อยมาบ่อยเนี่ย พวกตำรวจอะไรเงี้ยเขาก็มาตามพวกทหารเขาก็มาตามเนาะรอบล่าสุดแม่ย่าเล่าให้ฟังว่าก็หนีมาบ่อยใช่ไหมล่ะแม่ย่าก็บอกให้พ่อบ้านไปเป็นทหารไปมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปจ่ายเงินอะไรบ่อยๆอะไรเงี้ยมันเสียเงินเยอะพ่อบ้านนางก็เป็นเด็กดื้อเนาะก็เลยไม่ไปแล้วคราวนี้แม่ย่าก็โทรแจ้งตำรวจมารับเอาลูกเลยจ้า ก็คือแม่ย่านั่นแหละโทรแจ้งให้ก็แบบว่าให้โทรแจ้งตำรวจว่าลูกอะมาเอาลูกฉันไปเป็นทหารเดี๋ยวนี้เขาก็มาเอาไปทุกคนพอไปสุดท้ายก็คือนางก็ไม่ไปอยู่ดีพอไม่ไปก็แม่ย่าก็ทำอะไรไม่ได้พ่อปู่น่ะก็เลยไปจ่ายเงินแล้วก็ซื้อบัตรให้แต่ว่ามันจะมีปัญหานะทุกคนเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอิหร่านได้มันไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาที่เราออกนอกประเทศเราจะไปแบบว่าไปเที่ยวไป holiday ไปออกนอกประเทศแบบนั้นแบบนี้ยากเพราะว่าพ่อบ้านนี่ต้องไป ช่วงแบบโตขึ้นมาหน่อยนางก็ทำงานใช่ไหมนางก็จะไป ดูไบไปซื้อของไปนู่นไปนี่บางทีนางก็จะแบบว่าไปเองไปด้วยตัวเองไปดูงานด้วยตัวเองไปดูไบเงี้ยแล้วก็เวลาที่เราจะออกไปข้างนอกพ่อบ้านบอกว่าเราก็ต้องจ่ายเงินค่ามัดจำกับตำรวจก่อนมันก็มีตำรวจนายทหารเขานั่นแหละก็จะมีแบบเราจะเอาเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเราซื้อบัตรทหารเนี่ยเราจะไม่สามารถไปโดยที่ไม่แจ้งไม่กล่าวเขาได้นะทุกคน เราก็ต้องจ่ายเงินค่ามัดจำเขาค่ามัดจำนี่ไม่ธรรมดาทุกคนค่ามัดจำนี่เป็นแสนทุกคน600,000 500,000 600,000เหมือนเราเอาโฉนดบ้านเนี่ย ไปจำนำให้เขาไปมัดจำกับเขาไว้ก่อนเราออกไปแล้วนี่เราต้องกลับมานะถ้าเราไม่กลับมาเขาก็จะยึดบ้านเราไปเลยนะทุกคนถ้าเราออกไปเลยเพราะว่านางก็จะไปดูไบบ่อยใช่ไหมนางก็จะไปมัดจำอะไรบ่อยๆใช่ไหมล่ะก็ไปรอบที่ไปหาเบลน่ะไปเที่ยวเมืองไทยน่ะก็คือไปมัดจำเขาไว้บ่อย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 เขาก็เลยแบบว่าคุณนายทหารน่ะก็เลยบอกว่าถ้ามัดจำมาบ่อยๆนะจะไปบ่อยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าไปรอบเนี้ยไปมัดจำไว้แล้วไปแล้วกลับมาเธอต้องมาเป็นทหารนะอะไรเงี้ยเธอต้องมารับแบบว่าเข้ารับเกณฑ์ทหารมันก็ไม่นานหรอก2 ปี 3 ปียิ่งถ้ามีลูก2 คนน่ะเขาก็จะแบบลดหย่อนให้เราเหลือปีนึงเหลือ6 เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อบ้านนางก็ไม่ไปนางก็บอกก็แก่แล้วฉันอายุ30 กว่าแล้วจะมาให้ไปเป็นเกณฑ์ทหารกับเด็กพวกเด็กๆ17 18อะไรนางก็พูดอย่างนี้เนาะก็จะไปเขาคงจะหัวเราะนะนางก็แบบไม่อยากไปแล้วทุกคนแล้วคราวนี้พ่อบ้านจะออกไปนอกประเทศกับเบลเนี่ยจะกลับไปประเทศไทยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะทุกคนถ้าไปเนี่ยเอาเงินไปมัดจำเขารอบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วคือเขาปิดหมดแบบจ่ายเงินใต้โต๊ะไม่ได้เลยผู้นำเขาตอนนี้ก็คือเข้มงวดมากเขาไม่ให้จ่ายเงินเลยเขาไม่ให้อะไรเลยห้ามเด็ดขาดถ้าจะไปคุณก็ต้องมารับเข้าเกณฑ์ทหารแล้วก็ไปเป็นทหารให้ครบกำหนดเวลาเขาก็จะเอาบัตรทหารให้คุณแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายเงินคุณจะเดินทางออกนอกประเทศไปไปมามา10-20 รอบแล้วแต่คุณได้เลย ตอนนี้ก็คือจ่ายเงินไม่ได้พ่อบ้านนะก็เลยทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไปเมืองไทยกับเบลไม่ได้เลย ถ้าจะไปนะไปได้รอบนั้นไปได้พอขากลับมานะมันต้องกลับมาที่นี่ใช่ไหมพอขากลับมาคุณก็ต้องไปเป็นทหารพ่อบ้านก็เลยไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศแล้วทุกคน แต่ว่ามีสิทธิ์อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอิหร่านนะได้ มีบัตรประชาชนมีเขาเรียกอะไรไปเปิดธนาคาร มีซิมการ์ดเป็นของตัวเองอะไรได้หมดทุกวันนี้เขาเปิด open ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางออกนอกประเทศอย่างเดียวนี่แค่นั้นเลย แล้วพ่อบ้านก็จะไปเมืองไทยกับเบลไม่ได้นะทุกคนไปรับไม่ได้ไปส่งไม่ได้ แค่ไปส่งที่สนามบินได้ แต่ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้แค่นั้น มันจะมี เราอายุ 60 ปีขึ้นไปเขาจะถึงจะ open ให้เราเขาจึงจะเปิดให้เราแบบว่าไม่ต้องไปเป็นทหารแล้ว 60 ปีผัวเบลก็คงจะได้แบบว่าโอ๊ยถือไม้เท้าแบบเดินตามหลังเบลแล้วแหละทุกคนเบลก็คงจะได้จูงผัวเดินไปเดินมา สรุปก็อยู่ที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนนางก็บอกว่า ก็เคยไปมาแล้วเมืองไทยก็ไปเป็น10-20รอบเนาะก็ไปตามจีบกันก็ไปแบบโอ้รักกันมากก็ไปหากันบ่อย ก็ไปบ่อยแล้วนางก็รู้ว่าก็ไปเลยแหละให้เบลไปกับลูกไม่เป็นไรหรอกเบลก็นางก็คิดไว้ใจเบลแล้วนะก็ทำได้อะเนาะทุกคนแต่ว่าถามว่าพ่อบ้านอยากไปไหมอยากไปเมืองไทย แต่เพราะว่าอยากไปมาก แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจะไปจ่ายเงินให้เขากลับมาก็ต้องไปเป็นทหารพ่อบ้านนางไม่อยากไปเป็นทหารแล้วนางก็เลยไม่อยากไปเมืองไทยเลย ทุกคนถ้าไปก็ต้องกลับไปเป็นทหารนางก็เลยไม่อยากไป เพราะว่านางบอกว่ามันก็ผ่านช่วงเวลาที่แบบเป็นทหารมานานแล้วนางก็อายุเยอะแล้วถ้าจะไปให้ไปแบบว่าฝึกซ้อมอะไรกับเด็กๆ มันก็ไม่ใช่แล้วนางก็ไม่อยากไปเป็นตั้งแต่แรกเนาะไม่รู้หรอกเนาะทุกคนว่าคนเราอนาคตมันต้องไปเจอเมียได้เมียเป็นคนไทยต้องไปออกนอกต่างประเทศ เพราะช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงวัยรุ่นเนาะเป็นช่วงวัยรุ่นพ่อก็แบบว่าพ่อกับแม่ยังไม่เลิกกันก็ใช้ชีวิตหรูหราแบบมีเงินมีตังค์ไม่ต้องทำงาน พ่อแม่ก็ส่งเสียอะไรเงี้ยเป็นลูกคุณหนู ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นไม่ได้คิดถึงอนาคตหรอกว่าต้องมานั่งกินข้าวด้วยกันกับเมียคนไทยต้องไปเที่ยวเมืองไทยต้องไปเจอเบลอะไรเงี้ยนางก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นหรอกทุกคนแต่ว่าเราก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อบ้านนางก็บอกว่าถ้าไม่ไปก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าไม่ไปเมืองไทยให้เบลกับลูกไปเงี้ยไป enjoy เลยไปอยู่กับญาติพี่น้องจะไปแบบหาแม่อย่างเงี้ยก็ตามสบายเลยนางก็บอกอย่างนี้เนาะก็ไปพาลูกไป แต่ว่าก็ต้องดูแลลูกให้ดีๆ แค่นั้นเอง ก็ไป enjoy เลยนางก็จะอยู่ที่นี่ทำงาน แล้วก็เอาส่งตังค์ให้หรือว่าโทรคุยกันแล้วค่อยเบลค่อยกลับมา ก็ไปเที่ยวในอิหร่านก็ได้นางก็พูดอย่างนี้ มันก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยที่ว่าเราไม่ได้ไปกันทั้ง4คน เก็บเงินไว้ซื้อบ้านหลังใหญ่ ๆ ให้ลูกซื้อร้านค้าซื้อแบบเอาไว้ให้น้องอนาแต่งงานอะไรเงี้ยนางก็คิดไปของนางอันทุกคน แต่ว่าเบลก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วพ่อบ้านเองมันก็ นางก็มีความรู้สึกส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ถ้าเขาไม่อยากไปเราก็จะไม่ไปบังคับเขาอะไรอย่างนั้นนะทุกคน แต่ว่าถ้าไปเรื่องกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ มันเป็นปัญหาตรงนี้ก็คือพ่อบ้านไปไม่ได้ติดเรื่องบัตรทหารนี่แหละทุกคน มันจะออกนอกประเทศยากมาก ถ้าเราจะออกนอกประเทศเราต้องมีเงินมัดจำมีบ้านไปมัดจำเขามีรถไปมัดจำเขา ถ้าเราไม่กลับมาเราก็ต้องเสียให้เขา ถ้ากลับมาแล้ว เราเอาเงินคืน เราก็ต้องไปเป็นทหารตามที่เขาสั่ง ถ้าเราทำไม่ได้เราก็อยู่นิ่งๆ อยู่ในบ้านต่อไปทำงานของเราต่อไปก็คือไม่ออกนอกประเทศแค่นั้นเอง คืออยากจะบอกเลยนะทุกคนถ้าแบบมีลูกชายที่ประเทศอิหร่านก็คือส่งไปให้เป็นทหารเลย มันก็คือการฝึกความอดทนนะทุกคนเราไม่ได้ไปรบมันไม่ได้มีแบบว่า รบกันเหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนก็ใช่เขาก็เกณฑ์ทหารไปสู้รบปรบมือเหมือนบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็40 ปีแล้วตั้งแต่พ่อบ้านไปเป็น ช่วงเกณฑ์ทหารมันก็ไม่ได้มีรบแล้วนะทุกคนตอนนั้นก็ไม่ได้มีรบยิงฆ่ารันฟันแทงกันนะไอ้ช่วงเขารบกันที่มันแบบออกข่าวอิรักอิหร่านที่เขารบกันใช่ไหมจะยึดครองประเทศนู่นนี่นั่น ตั้งแต่พี่สาวอายุ4 ขวบเท่าน้องอดินอ่ะแม่ย่าเพิ่งแบบว่า มีลูกสาวคนเดียวพ่อบ้านยังไม่เกิดเลยตอนนั้นนะทุกคนหรือว่าเกิดแล้วเบลก็จำไม่ได้แม่ย่าเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่าแม่ย่าไปลี้ภัยอยู่ใต้แบบว่าเขาขุดดินใช่ไหมมันก็จะมีอุโมงค์ที่ว่าให้เราไปหลบภัยหลบลูกระเบิดอย่างเงี้ยก็เวลาที่เขาแบบถ้ามืดปุ๊บใช่ไหมเขาจะเปิดเสียงวอวออย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหลบที่ใต้ภัยถ้ามันมีเสียงเครื่องบินมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหอบลูกหอบหลานวิ่งเข้าไปในใต้ดินอย่างเงี้ยแม่ย่าบอกว่าไปอยู่แบบนั้น เคยไปหลบภัยแบบนั้น แต่ว่ามันก็นานมาแล้วตั้งแต่พ่อบ้านไปเป็นทหารเนี่ยก็คือมันไม่มีแล้วก็คือไปเกณฑ์ทหารไปฝึกไปเฝ้ายามไปฝึกความอดทนของลูกผู้ชายแค่นั้นมันก็เหมือนประเทศไทยบ้านเราเลย แต่ผัวเบลนางก็เป็นลูกคุณหนูตามสไตล์แหละทุกคนนางก็ไปไม่ได้ เพราะฉันรวยจ้ะคราวนี้เป็นไงล่ะ จะรวยแค่ไหนคราวนี้ก็จ่ายเงินใต้โต๊ะไม่ได้ทุกคนเพราะว่านายใหญ่เขาเข้มมากเขาแบบเข้มงวดกฎระเบียบมาก จ่ายเงินใต้โต๊ะไม่ได้แล้วก็คือ มันก็มีหลายคนนะที่แบบว่าจ่ายเงินไม่ใช่แบบว่าเบลก็เคยได้ยินเพื่อนเขาพูดกันนะแบบญาติพี่น้องเขาก็จ่ายเงินใต้โต๊ะกันได้ซื้อบัตรทหารมา น้อยคนมากที่จะไปเป็นทหารจริงๆนะทุกคนเมื่อก่อนมันก็ได้จ่ายไม่แพงเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปรบจริงๆเขาก็เลยแบบให้จ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้แล้วคุณต้องไปฝึกจริงๆน้องอดินโตขึ้นเนี่ยก็ต้องไปฝึกจริงๆทุกคนการเป็นทหารที่อิหร่านก็คือฝึกนั่นแหละ2 ปีครบกำหนด2 ปีเขาก็ให้ออกมาก็จ่ายบัตรจ่ายอะไรให้มีเงินเดือนให้ด้วยนะทุกวันนี้เงินเดือน 3-4 พันนู่นแล้วเขาไม่ได้ให้ไปนอนค้างคืนอยู่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะทุกคนแล้วเขาก็จะให้ไปเป็นทหารใกล้ๆบ้านใช่ไหมพอตอนเย็นกลับเราก็ต้องกลับมานอนบ้านตอนเช้าเราก็ต้องไปใหม่นะ ที่อิหร่านจะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะมีปลีกย่อยหลายอย่าง ถ้าเราอยู่แบบไกลๆ มันก็จะมีบ้านพักให้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าส่วนมากเขาจะแบบฝึกใกล้ๆบ้าน ครบ 2 ปี ครบกำหนด 2 ปีก็คือจบไป แต่ถ้าน้องอดินโตนะทุกคน เบลก็จะไม่ให้จ่ายเงินเหมือนผัวเบลนะ ก็จะต้องไปเป็นทหาร 2 ปี โอ้ย 2 ปีมันแป๊บๆเดียวเองทุกคน เนี่ยเบลมาอยู่อิหร่านนี่แป๊บๆเดียว 6 ปีแล้ว 2 ปีนี่แป๊บเดียวหลับตานี่ลืมตาขึ้นมา 2 ปีเลยจ้ะ มันเป็นการฝึกความอดทน ฝึกความมีระเบียบวินัย ตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นความอดทนของลูกผู้ชายนะทุกคน เบลก็อยากให้แบบว่าน้องอดินไปแบบนั้น ถ้าน้องอดินชอบนะทุกคน แต่ไม่ให้จ่ายเงิน ต้องไปทำตามหน้าที่ตัวเองเลยนะ วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ